ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา ผู้อำนวยการตันหยงคานอำไพนะคะขึ้นมามอบรางวัลชนะเลิศให้แก่นักเรียนนักเรียนที่เป็นตัวแทนฟุตบอลเจ็ดคนค่ะเรียนเชิญค่ะ ท่านผู้อำนวยการนะคะมอบรางวัลให้กับนักเรียนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่คนเก่งด้วยค่ะ
การนะคะท่านคณะครูบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะฟ้าฝนเป็นใจ เรามีเรื่องราวดีๆส่งท้ายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ยินดีกับแชมป์ฟุตบอลเจ็ดคน อ่ะที่ทาง เทศบาลเมืองบ้านไผ่เป็นโครงการได้จัดจัดขึ้นนะคะแล้วก็คุณครูคุณครูของพวกเราได้เห็นความสำคัญ นะคะให้พวกเราได้แสดงออกโดยคุณครูจเด็ดกับคุณครู วิทยวัฒน์นะคะเป็นผู้ฝึกสอน นะชื่นชม ลูกๆนะคะทีมบ้านไผ่ประถมศึกษามีชื่อทีมไหมคะ มีชื่อทีมไหมหัวหน้า
ฟุตบอลเคเค
ฟุตบอล เค เค สิบ ถูกไหม เค เค สิบ เค เค สิบ สุดยอดมากนะคะอ่าทราบว่ามีทีมที่เข้าแข่งขันทั้งหมด สิบสาม ทีมนะคะเป็นโรงเรียนในเขตของเทศบาลเมืองบ้านไผ่ สิบสาม ทีม โอ้ lucky number ด้วยเราเป็น แชมป์ค่ะลำดับที่หนึ่งค่ะปรบมือ อ่าอันนี้คือทีม เค เค สิบ เค เค สิบ คณะครูพร้อมที่จะให้การสนับสนุน นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีหรือว่าจะเป็นทางวิชาการ ทางลูกเสือทุกกิจกรรมฝึกให้พวกเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ การจัดการศึกษาก็บอกว่าเพื่อให้ ผู้เรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ตามศักยภาพของตนเอง นะคะคนเรามีความสามารถไม่เหมือนกันเก่งไม่เหมือนกัน แต่พวกเราอยากเก่งเรื่องอะไรแสดงออกมาให้เห็นคณะครูโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาพร้อมที่จะให้การสนับสนุน